ถือว่าเป็นเจลแต้มสิวที่ดีอีกตัวหนึ่งในเซเว่นเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ ก็กลับมาพบเจอกันในหน้าสิวๆเหมือนเดิมนะคะทุกคนและแบบหลายๆคลิปนี้อาจจะเจอน้องสิวบนหน้าจินเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิวแล้วมันไม่หายสักที
จากประจำเดือนนี่คือสิวจากประจำเดือนนะทุกคนมันก็ยังไม่หายสักทีนะคะเออจินก็เลยแบบไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้ว
ก็คลิปนี้นะคะทุกคนจินคิดว่าเออไหนๆก็น่าเป็นสิวแล้วเนาะใช้ให้มันเป็นประโยชน์หน่อยดีกว่ามันแบบอีลูถูกกังไปอย่างนี้นะคะ ก็จินก็เลยจะมารีวิวครีมแต้มสิวตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนที่ได้ออกมาวางขายก็สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จินได้ลองซื้อมาใช้ตั้งแต่แรกๆที่เขาออกมาเลยนะทุกคนแล้วก็จินคิดว่ามันโอเคอ่ะเออจินก็เลยแบบอยากจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเผื่อว่าทุกคนจะลองไปซื้อใช้กันบ้างนะคะเออก็เป็นครีมแต้มสิวของโรงพยาบาลยันฮีนะคะ
Okay.
ทุกคนก็หน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะทุกคนเห็นไหมนี่นะคะทุกคนเป็นครีมแต้มสิวนะคะของโรงพยาบาลยันฮีนะคะเจ้าตัวนี้นะคะชื่อว่ายันฮีแอคเน่ครีมนะคะทุกคนเขาบอกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอใจกับสิวอักเสบที่ยุบลงนะคะทุกคนแล้วก็ลดการอุดตันของสิวสิวแห้งยุบเร็วนะคะทุกคนเจ้าตัวนี้นะคะมาในปริมาณเจ็ดกรัมนะคะนี่เลยหน้าตาของเขาก็จะออกประมาณนี้เลยนะคะก็ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะอันนี้ที่จินซื้อนะทุกคนจินซื้อมาจากเซเว่นนะคะแต่ว่าจินคิดว่าที่อื่นน่าจะมีขายนะทุกคนไม่ใช่แค่เซเว่นอย่างเดียวนะคะก็ทุกคนลองไปหาซื้อกันดูนะคะก็จินจะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะราคา สี่สิบเก้า บาทแต่ว่าใช้ได้นานมากๆทุกคนคือแบบ
Okay.
ใช้ได้นานมากนะคะอันนี้คือประมาณเกือบสามเดือนแล้วนะคะทุกคนที่จินซื้อมาใช้นะแล้วตอนนี้คือแบบยังไม่หมดอะทุกคนจินแต้มสิวอ่าที่มันแบบเหมือนแลสิวหนองใช่ไหมทุกคนที่แบบสิวหัวช้างสิวใหญ่ๆเนี่ยกำลังเริ่มต้นที่จะเป็นเนี่ยแล้วเราเอาครีมตัวเนี้ยไปโปะใช่ไหมทุกคนประมาณสองคืนอะมันยุบลงเลยเว้ยความรู้สึกคือมันยุบลงไม่ปวดไม่เจ็บเหมือนแรกๆอะไรเงี้ยทุกคนเออก็ถือว่าโอเคเลยนะคะตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันดีกว่านะคะทุกคนว่าเป็นยังไงนะคะนี่นะคะทุกคนเนื้อครีมของเขานะคะจะออกประมาณสีขุ่นๆขาวๆแบบนี้นะคะเกลี่ยง่ายนะคะทุกคนมันจะซึมง่ายนะคะทุกคนเนี่ยคือเกลี่ยแป๊บเดียวก็จะแห้งแล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเตือนเลยนะทุกคนคือกลิ่นของน้องเขาแรงมากคือแบบว่าถ้าใครได้ลองใช้ครั้งแรกอะแล้วจะรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่พึงประสงค์จริงๆกลิ่นของเขามันจะแบบว่าแรงไปนิดนึงนะคะทุกคนอืม โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจินจะมาทดลองใช้เจ้าครีมแต้มสิวตัวนี้นะคะว่าจะใช้เวลากี่วันกับสิวเม็ดนี้นะทุกคนเนี่ยคือแบบว่านางหน้าด้านขึ้นมานะจ๊ะไม่ได้เรียนเชิญก็ขึ้นมา <laughs> นะคะก็จะใช้กับเจ้าสิวตัวนี้นะคะทุกคนเราจะมาดูกันซิว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วันนะคะถึงจะยุบเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน
A few moments later.
ฮัลโหลทุกคนก็กลับมาเจอกันในช่วงสรุปผลนะคะก็ว้าว ก็กลับมาเจอกันในช่วงสรุปผลนะคะก็จินจะมาสรุปผลให้ทุกคนได้ฟังกันเนอะว่าเจ้าครีมแต้มสิวตัวนี้นะคะใช้แล้วเป็นยังไงเนอะทุกคนก็หลังจากที่จินได้ลองใช้ไปนะคะทุกคนจินได้ทดลองใช้ไปประมาณสามวันนะคะก็สิวตรงนี้ก็ยุบนะคะทุกคนอืมก็มันจะมีสองลักษณะนะคะทุกคนก็คือว่า ตอนแรกที่จินเป็นบริเวณนี้นะคะทุกคนจะเป็นสิวที่อักเสบขึ้นมานะคะแต่ว่ายังไม่เกิดหนองนะคะทุกคนเริ่มเจ็บๆเนี้ยจินใช้นะคะก็จะใช้ไปประมาณสองวันนะคะทุกคนตรงนี้ก็จะยุบลดการอักเสบไปนะคะทุกคนแล้วก็พออีกวันหนึ่งที่จินเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคนหลังจากที่ใช้ไปในบริเวณนี้นะคะทุกคนก็ ใช้ไปประมาณสามวันนะคะทุกคนคือว่าวันแรกที่จินใช้ใช่ไหม จะเริ่มเบาลดการอักเสบลงนะคะทุกคนสิวที่แบบเรากำลังแบบปวดนิดๆอะเออมันก็จะแบบลดเออมันก็จะลดจะเบาการอักเสบไปนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ยุบไปในวันนั้นเลยนะคะทุกคนก็หลังจากที่ใช้วันที่สองวันที่สามมานะคะ ก็วันที่สามเนี่ยสิวตรงนี้นะคะทุกคนจะไม่ได้เหมือนตรงนี้นะที่แบบยุบหายไปนะคะแต่ว่าน้องจะเกิดเป็น หัวเป็นหนองขึ้นมานะคะทุกคนเป็นสิวแบบ หัวหนองขึ้นมานะคะแล้วก็จินก็ได้ทำการฆาตกรรมมันไปนะคะทุกคนก็คือบีบน้องออกนะคะแล้วแบบบีบง่ายมากๆนะคะทุกคนก็คือแบบเอานิ้วกดแบบอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยนะคะก็ออกมาแล้วนะทุกคนอืมคือว่าถ้าเป็นปกตินะคะถ้าจินไม่ได้ใช้เจลแต้มสิวว่าอะไรเนาะจินลองปล่อยให้สิวปะทุขึ้นมาเองนะคะก็หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนกว่าหัวหัวน้องจะออกหัวน้องจะผุดขึ้นมานะคะแต่ว่าอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณสามวันนะคะแล้วก็เรื่องกลิ่นอย่างที่จินได้บอกไปนะคะทุกคนว่ากลิ่นของเขานั้นถือว่ายังแรงอยู่นะคะแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ชอบกลิ่นแรงนะคะจินว่า บางคนอาจจะรับไม่ได้นะคะ เออ แต่ว่าถ้าเราลองใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชินเองนะคะ ทุกคน ตอนนี้ Jin ก็ชินแล้วนะ แล้วก็ถือว่าเป็นเจลแต้มสิวที่ดีอีกตัวหนึ่งในเซเว่นเลยนะคะ ที่แบบน่าทดลองใช้มากๆนะคะ ทุกคน อืม ถ้าใครอยากทดลองใช้เนาะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ Jin ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ Jin ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Jin ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนมาจนถึงนาทีนี้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ ก็วันนี้ Jin ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย